เข้าใจว่าพรรคการเมืองฝ่ายค้านโดยเฉพาะคุณศิริกัญญา ได้ฉายาว่าคุณละเอียด อันนี้ผมเรียกเอง คงจะออกไปเช็คเลย นายกแพทองธารแถลงอะไร
อืม
แล้วก็ปุ๊บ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  มาแถลงพร้อมกับคุณณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคประชาชนน้องไบรท์
ค่ะ
หลังจากรัฐบาลแถลงเสร็จใช่ไหม
ใช่
อย่างที่ว่า
ค่ะ
ก็นำมาซึ่งการแถลงแบบพรรคประชาชน คนเท้งเนี่ยก็จะเรียบๆบอกว่าให้คะแนนเหรอก็สอบตกใช่ไหม
สอบตกไม่ผ่านเกณฑ์
คือหวังว่าจะเห็นการมองอะไรที่ไม่ใช่ประเทศเราเป็นประเทศเล็กๆอีกแล้วนะ
อืม
เราต้องเปิดไปในขนาดกลางอะไรประมาณอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่คุณศิริกัญญานับเลย ได้พูดกี่หัวข้อ ฝากกี่คน
ซึ่งนับออกมาแล้ว <laughs> คุณศิริกัญญาบอกว่าที่ท่านนายกฝากงานรัฐมนตรีที่ไปร่วมงานเนี่ยมันทั้งสิ้น 11 ครั้ง
เราเคยเห็นไหมนับเลยไหนฟังซิ ที่แถลง ที่แถลง
มีปัญหาในเรื่องใน2เรื่องด้วยกันว่าในการบอกว่านี่คือการแถลงผลงานรัฐบาล 90 วัน เรื่องแรกเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้เพิ่งมาจะมาแถลงผลงานแค่ 90 วันเนี่ยดิฉันคิดว่าก็อาจจะเป็นผลงานเฉพาะของนายกรัฐมนตรีคนใหม่หรือไม่เพราะว่าทั้งครม.เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหน้าเดิมเนี่ยเกินครึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยต้องเป็นการสรุปผลงานที่ทำมาได้เกือบครึ่งทางแล้วของรัฐบาลนะคะไม่ใช่การใช้กรอบ 90 วันตามอายุการทำงานของนายกแพทองธารแม้ว่างานวันนี้จะใช้ชื่อว่าเป็นงานแถลงผลงานนะคะแต่สิ่งที่เราได้ยินจากนายกรัฐมนตรีคือการมาฝากงานนะคะเป็นการแถลงฝากงานให้กับทางรองนายกต่างๆแล้วก็รัฐมนตรีที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้มีการพูดฝากงานกับรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีรวมทั้งสิ้น 11 ครั้งนะคะก็จริงแล้วรัฐบาลนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีผลงานนะคะแต่ว่าก็กลับไม่ได้มีการออกมาพูดแถลงเรื่องผลงานจริงๆจังๆสิ่งที่นายกพูดวันนี้เนี่ยก็พูดใน โดยที่ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนักนะคะลักษณะจะเหมือนกับเป็นการแถลงนโยบายภาค 2 พูดลงรายละเอียดเพิ่มขึ้นจากตอนแถลงนโยบายไปเมื่อ3 เดือนก่อนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะแล้วก็พูดแค่หัวข้อหัวข้อหัวข้อนะคะต่างๆเป็นจำนวนมากโดยที่ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเลยนะคะ แถมในแต่ละเรื่องที่พูดเนี่ยก็อาจจะยังคิดไม่ครบทั้งระบบนะคะ ปัญหาที่เราทราบกันเนี่ยใหญ่เท่าขุนเขานะคะแต่ว่าวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ย เล็กเท่า ขนนกนะคะโครงการซอฟต์พาวเวอร์มีการพูดแต่เล็กน้อยนะคะว่าจะทำต่อแต่ก็ยังต้องขอทวงถามนะคะว่าโครงการที่ผ่านมาแล้วของโครงการซอฟต์พาวเวอร์ตั้งแต่สมัยที่ท่านนายกอุ๊งอิ๊งยังนั่งเป็นประธานอยู่เนี่ยก็ไม่ได้มีความคืบหน้าตามที่ได้ตั้งเป้าไว้ Digital Wallet นะคะก็มีการบอกแค่ว่าปีหน้าแจกแน่นะคะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะแจกเมื่อไหร่ส่วนเงินหมื่นผู้สูงอายุที่จะแจกภายในตรุษจีนปีหน้าตอนนี้ยังไม่ได้เอาเรื่องเข้าครม.อีกรอบหนึ่งหลังจากที่มีการถอนเรื่องออกไปนะคะ
ท่านผู้ชมว่าละเอียดไหม เห็นไหม นี่ ฟากหนึ่ง ต้องการความละเอียด อีกฟากหนึ่ง อธิบายแถลง เมื่อไหร่จะได้ถามกัน และจะได้ตอบกัน อยากดูจริงๆด้วยใจระทึก
ค่ะ
ใครช่วยติดต่อสอบถามคนใกล้ชิดสักนายกสักหน่อย ท่านจะเข้าไปวันไหน และจะไปตอบกระทู้อาจประสานคุณศิริกัญญา อยากดูไหม
อยากดู
ฮะ เอาเป็นแมตช์หยุดโลกเลยนะ ฮะ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงใช่ไหม เอาจริงๆคนหนึ่งเนี่ยมาแบบแนวละเอียด คือถามแบบ ไม่ยังไงต่อ ไม่ยังไง อีกนิดหนึ่งไอ้นี่ ละเอียด